สวัสดีเราดีไซน์นะ ชีวิตเราตั้งแต่มีไอ้อันซีนแม่งโคตรน่าเบื่อเลย บ้านไหนที่มีพี่น้องก็คงเข้าใจเราดี เรื่องอะไรอะเหรอ ก็เรื่องที่พ่อกับแม่รักลูกไม่เท่ากันไง
ป้ามาหนูกลับมาแล้ว ป้ามาหนูกลับมาแล้ว
มามาสวัสดีค่ะ
กลับมาแล้วเหรอลูก เหนื่อยไหม
ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ค่ะ
ไปวันนี้แม่ทำไก่ทอดของโปรดลูกไปด้วยปะไปกินกัน
นี่ไง ขนาดกับข้าวแม่งทำของโปรดน้องเลย
เรียนเป็นไงบ้างล่ะลูก
ก็ดีค่ะ
ก็ดีค่ะเนี่ยวันนี้เกรดหนูออกแล้วได้ตั้ง 3.80แน่
โอ้โห เก่งมากเลยลูก สมแล้วที่เป็นลูกของแม่
ขอบคุณค่ะ
ดีไซน์ล่ะ
สามจุดห้า
ทำไมได้น้อยจังเลย เรียนสายศิลป์ไม่ใช่เหรอ ไม่เห็นมีอะไรยากเลย
ไม่ยากเชี่ยอะไรวะ มาหนูไปทำงานกับเพื่อนที่สยามนะ
พี่ทรายหนูอยากไปด้วยอ่ะ
พี่ต้องจะไปทำงาน
เออ เอาน้องไปด้วย
นะ ไม่เอามามันวุ่นวายก็จะไปกับเพื่อน
เอาน้องไปด้วยแล้วก็รีบรีบไป
มันวุ่นวาย
ดูแลน้องด้วย เอาน้องไป ไม่เป็นอะไรหรอกแค่นี้
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ แล้วน้องล่ะ
น้องมันไปกับเพื่อนอ่ะเดี๋ยวก็คงกลับตามมาแหละ
แล้วทำไมไม่เอาน้องกลับมาด้วย
เดี๋ยวมันก็กลับกับเพื่อน
แล้วน้องจะกลับถูกไหมทำไมเป็นพี่ไม่ดูแลน้องเลยป้าโทรหาลูกสิ
มาเป็นห่วงมันมากทำไมมาไม่พานไปเอง ก็บอกไปแล้วว่าจะไปทำงาน
ยังจะเถียงอีก
ก็ไม่ได้เถียงก็อธิบายอยู่มาก็ฟังกันหน่อยดี ก็โตๆกันแล้วหนูก็มีหน้าที่ของหนูงานก็ต้องทำจะให้มาดูแลน้องมันก็ไม่ใช่ปะ
แล้วถ้าปามาเป็นอะไรไปใครจะดูแลน้อง
โอ๊ยกว่าหนูจะโตป้ากับมาก็ตายแล้วมั้ง
นี่แช่งเหรอ
ไม่ได้แช่งน่ารำคาญว่ะ
ลงมาคุยกันเดี๋ยวนี้เลยนะ ดีไซน์ ลงมาอาซีนเป็นยังไงบ้างลูก
มาสวัสดีค่ะ
ไปเที่ยวสนุกไหม แล้วทำไมไม่กลับมากับพี่เขาล่ะ มีอะไรก็โทรหาม้าให้ม้าไปรับให้ก็ได้ แล้วหิวไหมเนี่ย
หิวค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้ม้าพาออกไปกินกับข้าวนอกบ้าน
งั้นเดี๋ยวหนูไปชวนพี่กันนะคะ พี่ทรายทำอะไรอยู่ ไปกินข้าวกันไหม ทำไมพี่กลับมาเร็วจังอ่ะ พี่เป็นอะไรร้องไห้เหรอ
เลิกยุ่งสักทีได้ป้าน่ารำคาญรู้ตัวปะเนี่ยว่าทำอะไรไว้
หนูทำอะไรอะแค่ไปเที่ยวเองปะ
แล้วโทรไปทำไมไม่รับ คนเดือดร้อนก็คือกูรู้ปะเนี่ย มึงเป็นลูกรักแล้วมึงจะเข้าใจอะไรวะ แม่กลับมาพ่ พ่อกับแม่เป็นสวรรค์อยากให้อยู่แล้วเนี่ย
พี่ตายทำอะไรน้อง
หนูไม่เข้าใจทำไมป๊ากับมาต้องรักแต่น้องด้วย
แกไปฟังที่ไหนมาว่าป๊ากับม้าไม่เคยรักแกเลย
ก็มาตามใจแต่น้องน้องอยากได้อะไรมาก็ซื้อให้น้องอยากไปไหนมาก็ซื้อให้หนูก็แค่อยากให้มารักหนูเหมือนที่รักน้องบ้างอะมาทำได้ปะล่ะ
ม้าขอโทษแกนะ ที่ม้าไม่ค่อยใส่ใจแก ม้าอยากให้น้องได้ดีเหมือนแก เก่งเหมือนแก แล้วก็อยากให้หนูทั้งสองดูแลกัน เข้าใจไหม
มารักหนูบ้างได้ไหม
ม้ารักหนูตลอด ม้ารักมาก รักทั้งสองคนมาก ต่อไปนี้ ม้าจะใส่ใจหนูให้มากกว่านี้นะดีไซน์ อย่าเถียงม้า
ไม่ได้เถียงก็อธิบายให้เข้าใจอยู่
ลืม ไปใครดังเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเดินแล้วมึงก็ต้องอย่างนี้
คือกูอ่ะต้องเดินเข้ามาก่อนแล้วกูสวัสดีแล้วชื่อดีไซน์นะ แล้วมึงค่อยถอยหลังไหม อันนี้ลองก่อนใช่ไหม
ใช่
สวัสดีเราดีไซน์นะ
ถอยหลังดิ
มึงกล้องกล้องมัน
เกดต้องหลบก่อน
กล้องมันต่ำไป
เกดต้องหลบก่อน เออเกดจะเพิ่งออกมา เกดจะเพิ่งออกมาต้องดีไซน์นะแล้วก็
เอาต่ำกว่านี้หน่อย
พอช่วยจบแล้วมันเดินไปอ่ะมึงก็ค่อยเดินมาเพราะฉะนั้นมึงไปข้างหลังรั้วก่อน
คนใต้กระโปรงเปิดอะไรอ่ะ สี โอ้โอ
ได้ได้เออไปข้างหลังนู่นเลย
เอองั้นงั้นให้ลูกเกดเดินมาตอนที่เขาพูดว่า
มึงเอากลวยออกไหม
เรื่องอะไรอะเหรอ ถูกปะเรื่องอะไรอะเหรอ ก็เรื่องที่พ่อแม่รักลูกแล้วมันค่อยวิ่งไป
เออได้
ใช่ไหม